ส่งจังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้มีสกลนครสองออเดอร์เลยนะ อันนี้ก็สกลนครเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคนละอำเภอกัน มาดูต้นพันธุ์กัน ไซส์เท่าฝ่ามือนะครับ ต้นพันธุ์กระจับเขาควายรูปร่างแบบนี้นะครับ เป็นต้นกระจับที่เราเก็บฝักมาต้มกินกันนะครับ ต้นพันธุ์อันนี้มีอายุประมาณหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ แข็งแรงแล้วพร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้วนะครับ เอาไปปลูกต่ออีกประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนนะครับ จะเริ่มออกฝักให้เราได้เก็บกินกันแล้วนะครับ กระจับเป็นพืชน้ำนะครับ ขยายพันธุ์ไวเพราะว่ามันจะแตกนะครับ ต้นใหม่ออกมาบริเวณลำต้นตรงนี้ แตกแขนงไวมากนะครับ ส่วนวิธีปลูกกระจับก็อย่างที่เคยบอกนะครับ จับเอารากมัน เนี่ยที่เราเรียกว่ารากนะครับ ที่ผมตัดให้ตรงเนี้ย จิ้มลงไปในดินนะครับ จิ้มลงไปในดิน ต้องอยู่ใต้น้ำนะครับ <laughs> ใต้น้ำเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นพืชน้ำต้องอยู่ในน้ำนะครับ เอกลักษณ์ของต้นกระจับมีสองอย่างนะครับหนึ่งขอบใบเนี่ยมันจะเป็นรูปคล้ายๆใบเลื่อยนะ ถ้าใครสังเกตเห็นดีๆเนี่ย ซึ่งมันไม่แหลมไม่คมนะ มันนิ่มๆเลยแหละ นิ่มมาก แล้วก็ตรงกลางใบนะครับ จะมีสีน้ำตาลเข้มผสมอยู่นะครับ ตอนนี้เห็นชัดเลย เห็นไหมน้ำตาลเข้มๆอย่างเงี้ยผสมอยู่นะครับ นี่คือเอกลักษณ์ของต้นกระจับนะครับ